สมัยของพระเจ้าคันธาระครองเมืองตักศิลา แคว้นคันธาระ พระโพธิสัตว์เกิดเป็นโคนามว่า นันทิวิสาลเป็นโคที่มีรูปร่างสวยงามมีพละกำลังมาก มีพราหมณ์คนหนึ่งได้เลี้ยงและรักโคคนนี้เหมือนลูกชาย โคนั้นจึงคิดจะตอบแทนบุญคุณการเลี้ยงดูของพราหมณ์ ในวันหนึ่งได้พูดกับพราหมณ์ว่า
พ่อ ท่านจงไปท้าพนันกับโคของเศรษฐีว่าโคของเรานั้นสามารถลากเกวียน100เล่มได้
ได้ไปที่บ้านของเศรษฐีและตกลงกันว่าจะนัดเดิมพันกันในวันรุ่งขึ้น ในวันเดิมพัน พราหมณ์ได้เทียมโคนันทวิสาลเข้าเกวียนเล่มแรก เพื่อลากเกวียนที่100ที่ผูกติดกัน แล้วขึ้นไปนั่งบนเกวียน เงื่อนปักขึ้นกับตวาดว่า
โคควายโคโง่แกนี่มันยังไงเนี่ย
โคนั้นจึงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหว โควินทกเศรษฐีจึงเรียกพราหมณ์เพื่อนำเงินคืน
พานตัดเงินกู โอ้ พาน เอาเงินของท่านกลับไปเถอะเอาไปให้โคโง่ของท่านอ่ะเอาขึ้นไป
ฝ่ายพราหมณ์ผู้แพ้พนัน เงิน จึงปลดโคแล้วไปเข้าไปนอนเศร้าโศกเสียใจอยู่ในบ้าน
ไม่
โคนันทิวิสาลเห็นพราหมณ์เศร้าโศกเสียใจ จึงเข้าไปปลอบและกล่าวว่า
พ่อ ฉันอยู่ในเลี้ยงของท่านมาโดยตลอด ฉันเคยทำอะไรแตกไหม ทำไมท่านจึงเรียกฉันว่าโคโกงโคโง่ ครั้งนี้เป็นความผิดของท่านเองนะ ท่านจงไปท้าพนันกับเศรษฐีใหม่ว่า เศรษฐีใหม่ด้วยเงิน200 บาท และท่านอย่าเรียกข้าว่าโคโกงโคโง่อีกนะ
เจ้าน่ะเอาเงิน200ไปเพราะข้าจะท้าแข่งพนัน
ได้ข้ารับปากเจ้า
ได้
แล้วเจ้าเจอกัน
เจ้าจงลากเกวียน100เกวียนนี้จงให้ชนะเถิด
แม่วัวของข้าแพ้วัวของท่านพราหมณ์ได้ไงนะ